ป้ายบอกอำเภอพระทองคำยี่สิบสี่กิโลครับอำเภอโดนไทยสามสิบเอ็ดชัยภูมินี่เก้าสิบเอ็ด แต่ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะฮะเดินธุดงค์มาจาก อำเภอด่านขุนทดนะก็ประมาณสิบสองกิโลแล้วครับ สิบสองกิโลนะหลวงตาเดินไวมากนะวันนี้นะ ขนาดเมื่อคืนเพิ่ง อ ออกจากโรงพยาบาลนะฮะออกจากโรงพยาบาล ก็ความแข็งแรงของหลวงตานะฮะความอดทนด้วยครับอดทนแข็งแรง โอ้โห กิติก็ยอม หัวใจของ หลวงตาบุญชื่นเลยนะครับอืม ผมเมื่อกี้ดูป้ายนะฮะก็บอกสิบสองกิโลนะครับมาจากอำเภอด่านขุนทด นี่ฮะหลวงตาเดินอยู่ข้างหน้าครับ แม่ชีเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเนาะแม่ชีเริ่มจากตรงไหนเนี่ย
จ้า โรงพยาบาลจ้า
โรงพยาบาลด่านขุนทดใช่ไหม
จ้า
แม่ชีจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่ไหนเนี่ย
ก็หลวงพ่อพักตรงไหนก็จะกลับตรงนั้นนะลูก
อ๋อ ไม่ได้เดินตามตลอดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปตลอดหรอกลูก
อ๋อ โอเคครับนี่ครับแม่ชีร่วมเดินธุดงค์ ถือว่าไป พอประมาณเนาะ
จ้า
โอเคครับนี่นะหลวงตาครับ มาถึงนี่แล้วครับ
เก็บน้ำมาทำน้ำมนต์เลยจ้าแล้วก็มานี่เดี๋ยวมีรถตามมาเก็บน้ำจ้า ยกไปเลยค่ะ เดี๋ยวมีรถตามมาเก็บจ้ายายมาทำน้ำมนต์
ตอนนี้เที่ยงนะเที่ยงนี้ร้อนมากๆนะ ร้อนแบบสุดๆเลยนะตอนนี้วันนี้นะ อ่าป้ายบอกข้างหน้านะฮะปราสาทหินพระ นม พระดมวันนะฮะเก้าสิบสองกิโล ปราสาทหินพิมายก็ร้อยห้ากิโล มอหินขาวร้อยยี่สิบห้ามอหินขาวนี่ก็คือชัยภูมินะแต่หลวงตาไม่ได้ไปนะ ไม่ได้ไปทางเส้นนั้นนะครับ
น้ำยกไปเลยครับน้ำยกไปเลย ยกไปเลยครับ
ก็ตลอดเส้นทางนะเส้นทางก็จะมีญาติโยม ลูกลูกหาหลวงตา โอเคครับ อัปเดตตรงนี้เลยครับ